สวัสดีครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Redmi สิบ C นะครับ แบตมันบวมมานะครับ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆนะครับ เป่าลมร้อนก็ได้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ป้องกันสายแพขาด แต่ผมจะไม่ได้เป่านะครับ หรือจะทำตามแบบผมก็ได้นะครับ ให้ถอดถาดซิมนะครับ ใช้เข็มจิ้มแล้วก็ดึงถาดซิม แต่ถ้าทำแบบผมอ่ะต้องระมัดระวังสายแพนะครับ แล้วก็ลูดไล่ตั้งแต่ถาดซิมนะครับ เพื่อที่จะแกะฝาหลังออกนะครับ ผมจะจริงๆผมจะใช้เล็บนิ้วชี้ แต่ทีนี้มันเป็นแผลนะครับ เป็นแผล เพราะว่า <laughs> ก็เลยใช้อุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ ไม่มีเล็บ แต่เป็นแผลด้วยนะครับ ติดฟิล์มกระจกนะครับ ใช้ช่วยรูดนะครับ ฝาหลัง แล้วก็ไล่ไปรอบเครื่องนะครับ ให้พลิกมาด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆแล้วก็ระวังสายแพนะครับ มันจะสั้นมากนะครับ เพราะผมจะได้ไม่ต้องทากาวส่วนนี้ตรงสายแพสแกนนิ้วมือนะครับ อ่า ระมัดระวังนะครับ ให้เพื่อนๆขันน็อตชุดบนออกให้หมดเลยนะครับ มันจะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันจะมีสายแพนะครับ เชื่อมระหว่างกับตัวฝาหลังนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวขาดนะครับ เป่าลมร้อนส่วนตรงกลมๆให้มันหลุดติดไปกับตัวเครื่องนะครับ ทีนี้ฝาหลังมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ แต่ส่วนตัวนี้ผมถนัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปลงกาว ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพแบตนะครับ ใช้เล็บแซะออกมานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพสแกนนิ้วนะครับ เราจะได้ทำงานง่ายๆนะครับ ใช้เล็บแซะออกมานะครับ ส่วนตัวแบตเนี่ยครับ เราเจอแล้วเราเป่าลมร้อน ตัวรัดแบตเนี่ยจะอยู่ซ้ายและขวานะครับ แบตตัวนี้บวมมาเป่งเลย แล้วก็เป็นน้ำนะครับ แบตก็เสื่อมสภาพการใช้งานนะครับ รุ่นนี้ก็ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ เป่าลมร้อนเพื่อคลายกาวนะครับ แล้วก็แซะตัวรัดแบตออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นลักษณะเหมือนสติกเกอร์นะครับ แล้วมันก็จะมีกาวส่วนใต้ล่างแบตเนี่ยสองเส้นนะครับ เราใช้ดึง ถ้าเราดึงไม่ขาดเนี่ย มันแบตมันก็จะหลุดง่ายเลยนะครับ แต่ส่วนตัวนี้ผม เอ่อ ดึงตัวแบตไปขาดไปหนึ่งเส้นนะครับ นะ อันนี้ผมจะแซะไล่ข้างก่อนนะครับ อ่าส่วนตรงนี้มันจะเป็นกาวนะครับเราต้องดึงนะครับนะมันชอบขาดนะครับเพื่อนๆถ้าเราดึงไม่ขาดนะครับ เราก็จะเอาแบตออกมาง่ายแต่ส่วนตัวนี้เราไม่ต้องไป อะไรกับมันแบตมากครับเพราะแบตเราจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เราแซะเรางัดไปเลยนะครับ แต่อย่าไปแซะลึกมากนะครับเพราะว่ามันมีสายแพรข้างล่างอยู่นะครับ สายแพรจอนะครับ นะ อีกเส้นผมดึงขาดนะครับเพื่อนๆ นี่ผมก็แซะ งัดแบตไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแบตพังนะครับเพราะเราจะเปลี่ยนแบตอยู่แล้ว แต่ก็ระมัดระวังตรงสายแพร ใต้ล่างแบตมันมีอยู่หนึ่งเส้นนะครับสายแพรจอนะครับ ถ้าเราไปงานสายแพรขาดโอ้โหเปลี่ยนจอเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมดึงออกมาแล้วนะครับ แต่กาวเนี่ยครับ ผมใช้เป็น สาม เอ็ม นะครับ อ่าจะเป็นตัวนี้เลยครับ แปะนะครับสองเส้นก็พอนะครับเพราะแบตเนี่ย มันอยู่ในเครื่องฝาหลังอยู่แล้วนะครับไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับ แค่ประคองไม่ให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับ สาม เอ็ม ก็อยู่แล้วนะครับ แบตก็จะใช้เป็นของยี่ยี่ห้อแมสนะครับ ดึงแล้วก็ ลง แบตตัวใหม่นะครับ ก็ใส่ใส่แพรนะครับ ต่อมาด้วย ฝาลังนะครับ ปิดฝา ก็ขันน็อต เข้าไปให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ลอง เปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าติดก็แสดงว่า ใช้ได้นะครับ แบตตัวนี้มันตั้งแต่ปียี่สิบสองนะครับเพื่อนๆก็นานแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับกับการใช้งาน ตัวนี้ ก็เอาแบตเข้าไปได้เลย นะครับ เอ้ยน็อตขออภัย น็อตพวก Redmi ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากทำเองนะครับ แต่ถ้าดูแล้ว คิดว่าไม่ใช่ทางเรา คิดว่าเปลี่ยนจอไป เอ้ย เปลี่ยนแบตไปแล้ว จะต้องกลัวเปลี่ยนหน้าจอ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปงัดแบตโดนสายแพรจอไป ก็เสี่ยงนะครับ ก็ไปจ้างร้านเอานะครับ ผมทำเป็นเพื่อแนวทาง เพราะว่าคนดูทุกคนนะครับ ดูทุกคนอาจจะทำได้ไม่ทุกคนก็ได้นะครับ คนเรา เอ่อมี ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าดูถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์เข้าไปในเฟซตัวเองนะครับ เผื่อสักวันเราจะได้ทำเราก็จะได้ดูคลิป ได้เลย โอเค วันนี้ผมก็สวัสดีนะครับ